กันที่เรื่องของความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เทศกาลการเฉลิมฉลองปีใหม่ก็จะพบว่ามีผู้ดื่มสุราเป็นจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะ และที่น่าวิตกก็คือพบผู้ดื่มหน้าใหม่เกิดขึ้นด้วย โดยพบปีละกว่า สองแสน คน ส่วนอายุที่พบนะคะก็จะเป็นเพียงเยาวชน ซึ่งมีอายุแค่ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีเท่านั้น ติดตามจากรายงานค่ะ
การสังสรรค์ในเทศกาลปีใหม่จะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นทุกๆปี และในแต่ละปีมักจะมีผู้นิยมดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น ที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้น คือมีนักดื่มหน้าใหม่เกิดขึ้นด้วย โดยข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขพบนักดื่มหน้าใหม่เกิดขึ้นปีละ สองแสนห้าหมื่น คน อายุเฉลี่ย สิบห้าถึงสิบเก้า ปี นายแพทย์สุพรรณศรีธรรมาธิบดีกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขระบุว่า เยาวชนกลุ่มนี้จะเป็นนักดื่มลูกค้าประจำของบริษัทสุรา และในระยะยาว พวกเขามีโอกาสติดสุราร้อยละเจ็ดสิบ และที่น่าเป็นห่วงคือในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่ในหลายพื้นที่มีอากาศหนาว และบางคนมักมีความเชื่อว่า ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถแก้การหนาวได้นั้น เป็นความเชื่อที่ผิด และหากดื่มสุราในปริมาณมาก ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์จะกดประสาทในส่วนกลาง ทำให้มีอาการเมา อาจหลับไปโดยไม่รู้สึกตัว
ดื่มมากๆแล้วนี่วันรุ่งขึ้นร่างกายก็จะเพลียมากหรือที่เราเรียกว่าอาการเมาค้างนี่นะครับ สิ่งที่อยากแนะนำสำหรับอาการเมาค้างก็คือเราควรจะดื่มน้ำให้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในการช่วยทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆนั้นดียิ่งขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นพวกอาหารต่างๆนี่ควรเป็นพวกอาหารที่อุ่นๆนะครับ พวกน้ำดื่มน้ำอุ่นก็ได้นะครับ แล้วก็พวกนมอุ่นๆนี่ก็จะช่วยได้เยอะ และที่สำคัญก็คือหลังจากที่เรามีอาการ ทานเหล้าเยอะๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารให้พอเหมาะ
สำหรับผลเสียของโรคพิษสุราเรื้อรัง คือส่งผลต่อหัวใจ หลอดเลือด ตับ โดยจะทำให้ความดันโลหิตสูงกว่าปกติ มีโอกาสเกิดโรคหัวใจมากกว่าผู้ที่ไม่ดื่มสุรา สองถึงสาม เท่า และทำให้เกิดโรคมะเร็งจากสารอื่นได้ง่าย ซึ่งหากได้รับแอลกอฮอล์เกินขนาด อาจทำให้เสียชีวิตทันที ข้อมูลขององค์การอนามัยโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระบุว่า ประเทศไทยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเป็นอันดับที่ เจ็ดสิบแปด ของโลก เฉลี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตรต่อคน และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในกลุ่มของผู้หญิง คิดเป็นค่าใช้จ่ายค่าสุรา คนละ ห้าร้อยเก้า บาทต่อวัน หรือประมาณ หกพันหนึ่งร้อยแปด บาทต่อปี โดยสาเหตุที่หันมาดื่ม เพราะต้องการผ่อนคลายจากการทำงาน การเรียน เพราะความเท่ และต้องการได้รับการยอมรับจากเพื่อนฝูง แต่ที่น่ากังวลมากกว่านั้น คือบางคนรู้สึกว่าการดื่มสุราเป็นสาเหตุมาจากการส่งเสริมการขาย หรือเห็นโฆษณาผ่านสังคมออนไลน์ นอกจากนี้หากปัญหาเหล่านี้ยังไม่ถูกดำเนินการควบคุมมากขึ้น อีก ห้า ปีประเทศไทยมีแนวโน้มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอันดับที่ ห้าสิบหก ของโลก ทีมข่าวสังคมห้องข่าว เอ็น บี ที